อ๋อเบิ้ลไปด้านซ้ายตอนนี้เบิ้ลเข้ากลางมาโดนโมสกัดออกไปแห
โอ้โห
มลูกเกมดูดีขึ้นมาทันตาเห็นนะ
สองจังหวะฝรั่งตังเมื่อกี้นะแหม จุดโทษกับอะไรนะกับลูกเดียว
อุ้ย
ยิงปริ๊ดอ่ะ
ไม่ปันแรกนะฮะโกเซฟลูกนี้
ไม่ใช่ จังหวะนี้ จิ้มนะปริ๊ด
อ๋อ เขาตั้งใจส่ง
อ๋อตั้งใจส่งอ๋อ
อ่า จุดโทษตอนนี้เขาโดนฟาวล์นะครับเขาพูดอยู่
อ๋อ
ไม่ฟาวล์ไม่ฟาวล์ก็เลยเตะทิ้งออกให้
อ๋อแต่ทิ้งออกคือแปรไป
อ่า โอเคไป
คือแบบไม่ฟาวล์แล้วการบอกให้จุดโทษ
อ่า เห็นเขาพูดอยู่
อ๋อ
อ่า
ไปออกซะงั้น
แต่คิดว่า จ่ายลูกสื่อเหรอ จ่ายไอ้นนท์มาเนาะกูจ่ายไอ้นนท์จะเติมมวย แต่ตอนแรกมันมีแปดคน
แหมเบอร์10 ฝรั่งตังกองหลังกางเกงชิวมากเลยครับ
มีเจ็ดตนะแล้วไอ้นนท์เอาเลขแปดมาใส่ ไอ้นนท์เอาเลขแปดมาใส่ปุ๊บยังมาให้ยังว่าเออโอเคอยู่นะ
หลังจากเปิดสนามใหม่นะครับ
สักเก้า เก้ามาเยี่ย
สนามกลาง จะเป็นราคาชั่วโมงละ900 บาทนะครับตอนกลางคืนนะ
เพราะว่าปกติกูเจอไอ้ดอย กูเจอไอ้ดอยกับเจ๊เอาเรื่องมาแล้ว
แต่ตอนกลางวันก็ 600 บาท แต่ถ้ามาเล่นไม่ถึง7คนนะเหลือ300 บาทนะครับ โปรโมชั่นใหม่
กูเจอไอ้ดอยเวลาเขาคนตั้งเกมอย่างปันนะถ้านั่นไม่
นะ อ่า เผื่อมาซ้อมไง มาเล่นไม่กี่คนไง โอ้โห
เพื่อนงงครับโอ้โห ไอ้คนจ่ายขอโทษคนยิงครับสับสนอะไรหรือเปล่าเนาะ เมื่อ
คนยิงคน
กี้มันลุกขึ้นมา แล้วมันบอก
ขอโทษ
มือขอโทษคนยิงไม่เข้า
มันลูกนี้มันตั้งใจยิงไงมันไม่ได้ตั้งใจจ่าย
อ๋อ อ๋อ
มันเลยขอโทษ
อ๋อ ก็เลยขอโทษคนยิงไม่เข้า
คือโทษทียิงไม่เข้าเอง
อ๋อ
เพราะว่าเพื่อน
แทนที่เราจะยิงเราเสือกจ่าย
รู้อยู่แล้วไงว่าเขาจ่ายเขายิงก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะยิง
อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ลูกจังหวะนั้นก็เลยอ่ะไหนๆมันก็ยิงไม่เข้าแล้วกูก็เขี่ยทิ้งออกไปเลยดีกว่า
มีอะไรแปลกๆตลอดครับ ตอนนี้สกอร์เลย3-1ครับ
3-1ฮะ
อ๋อที่ไปโดนจังหวะไหนเนี่ยอ๋อ
เอ้ย
เซฟได้ครับระวังครับโอเค
เซฟผู้รักษาประตูเซฟผู้เล่นเลยนะฮะวันก่อนนี่นิ้วหักไปคนหนึ่งนะฮะ
ทำไมครับ
เซฟนี่แหละ
อ๋อ
ไม่มุกไม่ใช่มุกจริงๆ
นึกว่าโมโหครับมือต่อยเสาครับนิ้วหัก
ใช่โดนเห็นเขาเซฟอยู่รู้นั้นยิงมากลางสนามเลย ยิงกลางสนามแรงเลยนะ
ยิงแรงเลยครับ
ยิงแรงกระโดดเซฟ
ซนจังหวะซนพอดีอ่ะ
ซนนิ้วหักเลย ขาหักก็มี สนามนี้มีหลายๆอย่างแต่ยังไม่ถึงตานะฮะรอดูอยู่ เซฟลากขาเลยครับ
ขาหักหรือขาดขา
ขาดขาก็บ่อยครับ
ขาดขาก็บ่อยใช่ไหม เอ้ยโอ้ยจังหวะนี้บล็อกได้ครับ
2-2เว้ย2-2 2-2
จะกลับมาได้หรือไม่ โอ้โห
นี่ต้องใช้สูตรนี้แล้วครับแหม
ใช้ความสูงเป็นประโยชน์
ใช้ความสูงเป็นประโยชน์หน่อยครับแหมคอสมาครับตกไปเลยครับตอนนี้ตีตื้นมานะครับเป็น2-3
ทีมฝรั่งตันเริ่มเข้าทางแล้ว เอาทรงไหนดี ตีประตูเดี๋ยวจะมีลูกอีกสักลูกจะประตูตีเสมอขึ้นนำอย่างเงี้ย นี่
บอลนะ
สนามใหญ่เหมือนเดิม
เขาจะเริ่มทำเซาเอสนี่แล้วไง แล้วเชียงมายูไปแบบตาน6 โมง เช้าเกิน แล้วทำนี้แล้วเราแม้แต่สู้มา
2 ลูก 2 ลูก
จังหวะนี้ลูกวาวครับ
โอเคนะ
นี่เลยขวาขวา
คือได้ผู้สามตัวครับเปิดบอล
มา จอลไปจอลไปเฮ้ยหลังเฮ้ยหลัง
ถ้ารายการสนามจัดลูกบอลครั้งตะข่ายนี่แจกเบียร์6 ขวดนะ
มานพร้อมแล้วบอกนะ
ผ่านมาเคยมีครั้งอยู่2 ครั้งนะ
วันนี้โอนไม่โอนเนี่ย
ครับจังหวะนี้เอ้า เตะสกัดติดหัวตัวเองนะตรงนี้ เข้าไปเบียดแย่งบอลได้ไหม ยังไม่ออก ออกไปแล้ว ฝั่งนู้นเห็นชัดกว่านะครับ
ซ้ายซ้ายวิ่งซ้ายวิ่ง
6ให้1 คนเดียว มันเป็นคู่นะ
เจ็บเจ็บ โอ้จานจาน
เอาละครับ คู่แรก 3-1 คู่ที่2 3-2 ครับ
3-1นี่สกอร์ลิเวอร์พูลนะฮะที่คุ้นเคยนะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวโดนปาดเดี๋ยวโดนปาดครับโดนปาด
สกอร์2-1 1-0นี่ก็จะเป็นพวก แมนยูนะ
อาร์เซนอลเนี่ยลิเวอร์พูลนี่คารวะเชลซีเลยครับ
เขาวางเกมมาแล้ว เดี๋ยววันชิงคาราบาวฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นโปรเจคเตอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะตรงโซนที่นั่งตรงโน้นนะ ไม่มีที่ดูมาดูได้นะครับถ้าไม่สั่งเบียร์ออกไปไกลๆนะฮะ
เป็นทีวีหรือเป็นคอมพิวเตอร์
โปรเจคเตอร์ ดูได้สองฝั่ง
ฝั่งนู้นคนนั่งเยอะนะให้เขาดูหน่อย
ใช่ วันอาทิตย์นะฮะ 4 ทุ่ม เรามาลุ้น ถ้วยแรกของ พรีเมียร์ลีกนะ ไม่ได้อะไรกับเขาหรอกดูบอล เดี๋ยวเราจะแจกของเยอะแยะนะครับมากมาย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรที่เขาลืมไว้ที่สนามนะฮะเราจะเอามาแจกให้หมด
เก็บไว้
รองเท้าสตาร์ทเขาท่าเรามาแจกดีกว่าไหม
เก็บไว้บริจาคนะปีหน้าน่าจะมีเยอะอยู่
จะเอาไปบริจาคมีได้ประมาณ4 กระสอบ ถุงเท้านี่ คุยกันแล้วไม่กล้าแกะออกจากถุง เห็ดออก เห็ดงอก
มาแล้วครับลูกนี้ส่องแล้วโอ้
โอ้ เป็นการสกัด หน้ากรอบเขตโทษประมาณ5 หลานะครับนะ
ติดน่องนิดนึงครับดีน่องใหญ่ครับ
3-2 ฮะโอ้โหจังหวะนี้ลูกคอสนะฮะลูกสพิก เสียไปโอ้โหลูกนี้เดือดแรงไปหน่อยนะ
แต่เวลาก็ยังเหลือเฟืออยู่นะครับตอนนี้น่าจะโห6 นาทีครับแหมต้องมาดูกันนะครับใครจะยังไงโอ้โหนี่ตะเทินครับแม่เทินไม่ผ่านครับมึงลุกขึ้นมาไอ้เหี้ยจะนั่งพักซะหน่อย ส่งให้กูสงันมาแล้วครับลูกนี้ยิ่งติดครับแม่
เอาหลุดมาลูกนี้แหม เพื่อนไม่คิดว่าบอลจะหลุดนะฮะลูกนี้
ปั๊มมาแล้วโอ้โห
อ๋อโล่งเลยในพื้นที่เยอะ
มาแล้วลงแล้ว ยังไงครับยังไงยิงครับนี่
ทำไง อ๋อ ทัชบอล
ได้ลูกเตะมุมครับ โดนกดดันมาตั้งนานนะครับบุกมาได้ยิงพอดีออกไปได้ลูกเตะมุม โอ้โหยิงเลยครับไม่สนลูกใครครับ
หลังจากสนามเราทำเสร็จเราจะมี PR 3 คนนะ
ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
วันนี้มี2 คนอันนี้มวย PR มา2
You play.
คนนะ
Respect.
อ๋อไม่เอา
Good job.
ตัวจริงน้องออมสินสงสัย ไม่สบาย
Good job, good job, guys.
น้อง
Come back, come back, come back, come back. Go, Jesse, go, Jesse.
FC เยอะนะ
Go, Jesse.
FC เยอะ
ส่วนใหญ่คนมาสนามนี้ก็มาหาน้องออมสิน
Good job, good job, good job, guys. Good job.
มาทำอะไรครับ
นะ เอาว่าอะไรนะ หาเงินควายไปเลี้ยง
อ๋อประจำสอง
Hey, guys, look around, look around, look around.
คนอีก คนหนึ่งวนนี้
อ่าฮะ
อีกคนหนึ่งวนนี่
วนสองคนวนเลย
เอา
แล้วเป็นแท็กแล้วเป็นแท็ก
เป็นแท็กไปเลย
ต้องคัดก่อนเดี๋ยวคัดก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อย่าง
เดี๋ยวผมคัดก่อนเดี๋ยวผม ผ่านก่อน
ที่เราคัดมาสองคนมาแล้วอย่างคนสูงๆเสื้อสีชมพู
Good guys, good guys, good, good, good.
น้องฝนเนี่ยสูงๆนะตัวสูงๆ
นี่คัดมาแล้วครับเพื่อ
คัดมาเลย ไม่รู้
Hey, because tackle, guys.
ว่า ใครคัดมา
Come on.
น่ารักนะฉบับกระเป๋า
กระทัดรัดครับถ้ายาก ไง
Jesse, Jesse, back up. Ouais, il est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 .
เดี๋ยวดูเกมมันต่อฮะเริ่มเพิ่งไปไกลนะ
ครับขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ปาดเข้ามาครับเบอร์10เบอร์10เบอร์10ชิปย้อยๆย้อยๆโอ
เบิ้ลไปทางด้านซ้าย
It's okay, it's okay, it's okay. Just come back, just come back.
้ ย ลูกนี้ครับ
แต่บอลพลาด นิดหน่อยนะฮะตรงนี้
Yeah, Jesse, good. Just I cannot go inside.
ความจริงน่าจะได้ ประตูจากเขาสองลูกนะครับกางเกงแดงนี่ครับ
Il est derrière toi.
ไม่หูเหยียบบอลไหมครับใหญ่กว่าได้เปรียบครับ ย้อยมาด้านขวา ตรงนี้มองเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่นี่ใครอยู่นี่ ดีดมาโอ้โหเอาละครับ69 69กู เสื้อเบอร์ 7 นี่สวยจริงเลย
Good job, good job, guys. Good job, good job. No, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
ตรงนี้
C'est bon.
จะช้าไป นิดนึงนะ
Ah, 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 arrête le ballon. Jesse.
การมองดูแล้วเป็นลูก ฟุตบอล
Jesse, stay close to the ball.
กติกานะครับก็ลืมบอกในคู่ที่2นะครับฟาวแดนตัวเองนะครับ
ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะ
ฟาวแดนตัวเองเล่นเร็วได้นะครับแฟนไอ้ฟาวในคู่ต่อสู้สัญญาณนกหวีดอย่างเดียวนะครับ
ฟาวในแดนคู่ต่อสู้
Come on, guys.
เราตัดปัญหาในการเล่นเร็วนะครับเราไม่ตรงจุดนะครับ หงุดหงิดมากครับแบบนี้
Come on, Kikan.
ไหลมาแล้วครับลูกนี้มาแล้วก็เล็งยิงโอ้โหบล็อกพลีชีพครับ
ติดบล็อกของ
Kikan, Kikan, come on. Come on, come, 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 come on, guys.
เฮ้ยมาเลยมาเลยอะไรวะกูเพิ่งออกมาเนี่ย
Don't have fun, guys.
ให้กูพักหน่อยก็ไม่ได้ เปิดมาแล้วครับตรงนี้ตั้งป้อมโอ้โหนึกว่าจะบอลแรกนะครับวันนี้
โอ้ยกมาสวยนะ
ยกบอลมา ตีเข้ามาตรงนี้ดีดเทียไปครับเอาละ
จ่ายได้ไหมอ๋อ เยอะฮะเชียร์
ป้อมสองยังมีโอ้โห โหเถินหาไป นะครับเปิด มาครับบุกมาใหม่ครับ
It's okay, play. It's already done. It's already done. Play.
ประตูตึงจัดครับ
อ๋อไม่มีใครเข้าครับโอ้โหจังหวะนี้ยิง
โอ้โห โอ้ ยประตูนี้เปิดเอามัน นะครับ
Take your time, take time, take your time, guys.
ฝั่งนี้ยิงเอามันนะ
นิ่งๆเอามัน
ไม่เน้นเข้ากรอบ
เป็นข้อไว้ก่อนครับ 3-2 อยู่ครับเน้นๆหน่อยครับฝรั่งตังครับแม่ไม่เน้นเลยครับลูกพี่โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห
There's no space.
หมุน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
สองรอบ
ไม่ใช่ซีดานเทิร์นเนาะ
ไม่ใช่หรอกครับ หมุนสองรอบนี้ แบบ
Play with head.
หมดสองรอบยังไม่
แปลกๆครับ
Play that thinking.
เอ้ย
This is the only way you can win if you use our brain.
ไม่ได้ไม่ได้คิดกัน
Good job, good job.
มาครับ
You see, it's a goal, it's a goal.
เปิดบอลมาไม่มีใครเติมสักคนเลยโอ้โห
Go back, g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 o back.
Over, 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 bring the ball back quickly.
โอ้ย ยิงเปลือกนะ
เดี๋ยวเรา Comes running.
ฟังเสียงนกหวีดนะครับ
Mets-toi devant le gardien, devant le gardien.
ยังฟังเสียงนกหวีด
Devant le gardien.
พูดว่าไงวะ
Devant le gardien, oui.
ไอ้ สาวปี๊ดปี๊ด
อ่า
เอ้ย
เฮ้ย
มีหมอบเลยครับ
Il est ici, il est ici, il est ici.
เหลือกี่นาทีแล้วเนี่ย
Il est ici.
ลงลง
Ok,
Still in, still in, still in.
ferme-la, ferme-la. Good job, Graham. I cannot.
เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ มาจังหวะนี้มีพื้นที่จ่ายไปบอลด้วยขวาโอ้โหเกี่ยวบอลไม่ติดครับตรงนี้
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับระหว่างคู่
ยกมาจังหวะนี้กองหลังโหม่งสกัดเอาไว้ก่อนนะครับ แหม
Last one, last one, kick it, last one, bring it up, bring it up.
เข้า ทางผู้เล่น ศูนย์หน้าของทีม จตุจักรเกิล
คิริแบร์กับตองหนึ่งนะครับ เตรียมตัวลงสนามได้เลยนะครับผม
Good, good, Jesse, good, Jesse.
โอ้โห ถือว่าสวยงามเลยลูกนี้นะครับแม่
โอ้ ปล่อยให้ฝรั่งตังบุกตั้งนานครับแม่
กว่าจะโหม่งโล่ง
โดนสวนกลับมานะครับมงเข้าไปเลยครับตอนนี้สกอร์เป็น4-2นะครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายของการแข่งขันแล้วครับ ตอนนี้4-2อาจจะมีลูก ที่7ของเกมใช่ไหม6ลูกแล้ว เกี่ยวมาโอ้โหกระดกลูกนี้มาเท่ฮะลูกนี้เปิดเข้ากลางมาอ๋อยังมีตัวอีก ลากไปฮะจังหวะนี้จิ้มโอ้โห มุมแคบฮะเข้าไปแล้ว แหม
โอ้ย
ข้าไม่ตาย
เนี่ยยิงอย่างนี้ก็เข้าแล้วครับแม่ฝรั่งตังครับ อันนี้กรรมการจะทดกี่นาทีครับในช่วงเวลาที่เหลือ
รายการนี้ต้องเน้นเก็บประตูได้เสียเลยนะแหมมีผลมากๆนะครับ
มีผลครับทุกตีนี้แบบโอ้โหลุ้นกันนัดสุดท้ายอะไรก็มาแล้วลงมาปั๊บ โอ้โหกุมขมับใหญ่เลยครับแต่ละคนครับโอ้โหฝรั่งตังครับ
โอ้
โอ้โห กรรมการยังทดอยู่นะครับช่วงนี้นะครับแหมก็นึกว่าจะมีดราม่ากันซะแล้วครับไม่มีครับแหม
โอ้
โอ้โห
ย
เอามันครับเอามันครับ ครับลูกนี้จะ ขึ้นไปสุดๆเลยไหมมาแล้วครับการโต้บุกกันครั้งสุดท้ายโอ้โห เข้าก่อนเลยครับลูกนี้ครับแม่ปั๊บดีดเข้ามาแล้วก็ยิง โอ้โห
โอ้
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห แต่จังเคิลเอาชนะฝรั่งตังไปได้ครับ4-3